แล้วหนูก็มีใช้คำพูดที่สุภาพมาก ๆ ว่าพ่อคะหนูขอไกล่เกลี่ยในส่วนที่ลูกชายพ่อทำพูดของเราเลยว่าแบบ เออยังไงเขาก็โดดถีบเลย หนูก็เลยไม่เข้าใจว่า เพราะหนูก็ไม่ได้อยากให้เรื่องมันใหญ่
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ตอนนี้ เขาว่าไงบ้างเขาให้ไปเจอกับพ่ออะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวหนู
นะแฟนเขาทักมาใช่ไหม
ใช่เหรอคะเขาบอกว่า
เอาเหรอเอาอ่าฮะโอเคนิ่งๆไว้ก่อนนิ่งๆไว้ก่อนอ่าฮะ
ว่าจะคุยอะไรในเมื่อตอนตอนที่หนูอะไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายพ่อคุณว่าเราพูดว่าเคลียร์แล้วเราไม่ใช่ว่าไม่พูดหนูก็พูดกับเขาอย่างเงี้ยบอกว่าแล้วเขาก็แบบเหมือนที่แบบทะเลาะกันอะ
อือฮึ อืม
คือแบบจะไม่เคลียร์เขาบอกว่าถามว่าจะไม่เคลียร์แล้วใช่ไหมหนูก็บอกเขาว่าแบบเขาจะทักมาขอโทษไหมหรือไม่เขาจะขอมาไกล่เกลี่ยไหมเพราะทางเราก็เสียหายหลายอย่างเหมือนกันใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือ
ให้คำว่าไกล่เกลี่ยเขาไปแล้ว
อืม
ใช่ แล้วก็มีแบบพ่อแม่หนูก็ไม่ยอมเหมือนกัน ก็ให้แบบดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เรียกค่าเสียเสียหายแล้วก็อะไร
จะเรียกค่าเสียหาย
ต้องเรียกอยู่แล้วค่ะพี่เพราะว่าหนูต้องหยุดงาน หนูไม่ได้รับงานแล้วก็เอาดีๆก็จะไม่มีวันนี้เลย เลือกฟังเราสักนิดนึงมากกว่าเราเข้าใจนะว่าเห็นสภาพลูกอย่างนั้นพ่อแม่ใครก็ต้องแบบมีอารมณ์กันบ้างแต่นิดนึง
และอยากจะฝากไปถึงผู้บังคับบัญชาให้พาเขามารับผิดชอบในเรื่องที่เกิดขึ้นไหม
เออก็ก็อยากร้องเรียนไปนะคะ เพราะว่าคือหนึ่งคือถ้ายังมีกรณีแบบนี้คือมีตำรวจด้วยที่จะจะจะได้เจอแบบเหตุการณ์แบบหนูอะค่ะ เพราะว่าคือยุคนี้มันเป็นยุคที่แบบว่าเราควรแบบใช้สติมากกว่าอารมณ์ เพราะว่าพอเราทำอะไรไปแล้วอะสื่อมันไวพอมันผู้ใหญ่เลยว่าแบบควรช่วยแบบตรวจสอบนิดนึงเพราะว่าก็แบบไม่อยากให้คนอื่นได้พบประสบเจอแบบนี้อะค่ะพี่ก็อยากจะแบบฝากฝากแต่เขามาไม่ได้เขาก็แบบเขาก็แบบไม่อยากให้เราแบบยอม เพราะว่าเราก็เสียหายไงพี่คือแบบฝ่ายเขามีพอมองในความเป็นจริงนิดนึงแล้วก็มองในแบบว่าลูกคุณทำอะไรคุณควรแบบแบบไตร่ตรองนิดนึงไม่ใช่แบบเข้าข้างลูกจนเกินไป คือในในส่วนที่หนูแบบผิดอะไรหนูก็ยอมรับนะพี่หนูแบบไม่อันนี้แน่นอน
ได้อยู่ไหมหรือแตกเลย
อ๋อ มันมันใช้ได้ค่ะแต่คือกลับข้างหลังคือคือมันต้องซ่อมพี่
อืม
อืม
แล้วก็หน้าจอโทรศัพท์ตรงนี้อีกมันเข้าไปในกระจกอันนี้เลยอะ
เสียหมดเลย
อืม
ใช่
ก็คือกระทบกับเครื่องละ
ใช่แล้วก็ยังยังมีอีกเครื่องหนึ่งนะคะพี่แต่ก็คือแบบมันแล้วก็รอยช้ำตรงนี้
อุ้ย
ด้านหลัง
แล้วก็ตรงตรงหน้าอกแล้วก็จมูกจมูกเบี้ยว
จมูก แล้วที่ไปหาหมอยัง
เออไปเออไปหาหมอแล้วค่ะแล้วก็รอหมอนะหมอใช่แล้วก็โยกได้ด้วยแล้วก็แบบไม่อยากโยกโชว์มันเจ็บ
ไม่ต้องเย็บต้องอะไรไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
คือมันมันหลุดไปข้างในอะ
ไหนเนี่ยอ่า
แล้วก็มีรอยฉีกนิดหนึ่ง
เบี้ยวเลยใช่ไหม
คือเราทำหมดไปเยอะไหมครับหมายถึงว่าเฉพาะจมูกนะ
อ๋อจมูกก็เกือบแสนแล้วอะพี่
น้องครับเล่าเหตุการณ์นิดหนึ่งวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
เรา
ครับ
โอเคค่ะวันนั้นก็คือแบบว่าเอ่อหนูไปเที่ยวแล้วก็แฟนก็บอกว่าจะไปบ้านอาจารย์นอนบ้านอาจารย์แล้วก็เอ่อก็หนูก็ได้แบบรู้ว่าเขาอะไปเที่ยวที่ผับหนูก็เลยไปตามเขาพอไปตามเสร็จปุ๊บก็เห็นเขาอยู่กับผู้หญิงแล้วเขาก็เมาหนูก็เลยแบบว่ามีอาการหึงหวงแล้วก็ทะเลาะกันมีปากมีเสียงจนแบบมาที่แบบกลับมีพลเมืองดีมาแยกแล้วก็กลับมาที่ที่หอพักแต่ตลอดที่ตลอดทางนี่คือหนูแบบ
อืม
ถามเขาถึงมูลเหตุที่เกิดขึ้นว่าทำไมแบบไปเที่ยวไม่บอกแล้วทำไมมีเรื่องผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วทางเขาก็เหมือนแบบไม่ได้ตอบอะไรเราเลยเราก็เลยแบบมีแบบอารมณ์เสียแล้วก็เลยไปตีเขาเพื่อแบบว่าทำไมทำไมไม่พูดพูดหน่อยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะแล้วเขาก็คือสวนกลับเราเลยค่ะพี่ก็ตามในคลิปเลยว่าเขาอะสวนกลับเราเราก็แบบกระชากเตะอัดหน้าแล้วก็เราก็ได้แบบคือเราก็ไม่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 ใช่คนไม่สู้คนเราก็สู้คนเนาะพี่เนาะ
อืม
คือแบบเราก็ไม่อยากให้เขามาแบบทำร้ายเราฝ่ายเดียวอะไรเงี้ยเราก็สู้กลับ
อืม
พอสู้กลับปุ๊บก็ได้มีการทำลายทรัพย์สินก็คือเป็นทำลายเป็นโทรศัพท์ของหนู
อืม
พอแบบทะเลาะกันเสร็จอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบขอเรียกร้องค่าเสียหายนิดหนึ่งว่าแบบคุณเป็นคนทำโทรศัพท์เราพังณตอนนั้นนะคะ
อืม อืม ครับ
คือต้องการแค่ให้แบบซ่อมโทรศัพท์แล้วก็ขอไกล่เกลี่ยเรื่องค่าใช้จ่ายแค่โทรศัพท์อย่างเดียวมตอนนั้นไม่ได้ต้องต้องการอะไรเลยค่ะ
อืม อืม ความสัมพันธ์
เอ่อความสัมพันธ์เป็นเป็นแฟนที่ผู้ชายแบบเป็นแฟนกันค่ะ
อืม
คือคบๆเลิกๆคือฝ่ายชายก็คือ
ครับ
แอบคบกับหนูเพราะว่าฝ่ายเพราะว่าครอบครัวเขาก็ไม่ไม่ไม่ได้แบบโอเคกับหนูเท่าไร
อืม อืม
ใช่ค่ะ
หลังจากวันนั้น หลังจากเหตุการณ์นั้นที่เจอพ่อเขา
ค่ะ
มัน มันข้ามมาวันหรือว่ายังไง?
อ๋อข้ามมาวันสองวันเนี่ยแหละค่ะถึงมีการจนจนมันเป็นข่าวแล้วอะค่ะพี่เขาถึงแบบโทรมาขอให้หนูไปเจอเขาที่สภช้างเผือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็แบบบอกบอกกับพ่อแม่เราว่านู่นนี่นั่นน่ะ
อืม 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 ไม่ ววันที่พ่อเขามาทำร้ายเรานี่คือจาก จากที่เราทะเลาะกันกี่ชั่วโมง หรือข้ามวันไหม?
ไม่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 ค่ะไม่ค่ะ
คืนนั้นเลยเหรอ?
คืนนั้นเลยค่ะคือเรื่องต่อกันเลยค่ะพี่
อ๋อ
ระยะเวลาไม่ได้แบบห่างกันมากคือหนูหนูทะเลาะกันอยู่ตรงหอตรงนี้แล้วก็นัดเจอกันตรงนี้คือแบบเรื่องมันต่อกันเลยคือ
อืม อ๋อ
ก็เท่ากับว่าหนูโดนทำร้ายสองรอบมัน
คือลักษณะเขาลงมายังไงครับ เขา เขาพูดคุยไหม
เอ่อ
หรือว่าอะไรยังไง?
ไม่ไม่พูดคุยกับหนูเลยแต่หนูอะพูดคุยกับเขาก่อนแล้วว่าพ่อคะหนูขอไกล่เกลี่ยในเรื่องที่ลูกพ่อทำได้ไหมคะคือโทรศัพท์หนูพังหนูขอไกล่เกลี่ยแค่โทรศัพท์ณตอนนั้นหนูก็ต้องการแค่นี้จริงๆพี่
อืม
ให้ซ่อมโทรศัพท์หนูทีหนูต้องการแค่นี้แต่คือเขาเลือกที่จะไม่คุยอะไรกับหนูเลย
อืม อืม
เขาคือแบบพอหนูพูดจบขอไกล่เกลี่ยจบเขากระโดดถีบพอกระโดดถีบเสร็จก็คือจะมาซ้ำแต่ลูกเขาห้ามไว้ก็
อืม อืม
ก็ตามคลิปว่าแบบแล้วแต่ถ้าแบบกล้องวงจรสามารถดูดเสียงได้นะคะพี่ก็จะได้แบบยินว่าเขาอะข่มขู่หนูว่าจะฆ่าหนูอะจะเอาหนูให้ตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบ
อืม อืม
มันสะเทือนขวัญอะพี่แล้วแบบมันรู้สึกแบบระแวงสะเทือนขวัญแล้วเสียใจแบบเสียความรู้สึกมากๆค่ะพี่แบบ
อืม
กลายเป็นกลัวไปเลย
อืม ครับ เราได้รับบาดเจ็บอะไรยังไงบ้าง?
อ๋อ ได้รับบาดเจ็บ ก็คือตรงนี้แบบเนื้อเปิดเนี่ยพี่ค่ะ ตรงเนี้ยเนื้อเปิด
อืม
แล้วก็ตรงฝ่าย ไหล่ ไหล่ขวามีการฟกช้ำ
อืม
แล้วก็จมูกเราเกิดการบิดเบี้ยว
ครับ
แล้วก็ฉีกขาดนิดหนึ่ง
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วคดีล่ะครับ เราไปแจ้งความข้อหาอะไร กับใครบ้าง?
ตอนนี้ ตอนนี้ตำรวจ เอ่อ ให้เป็น คดีทำร้ายร่างกาย อ่า แล้วก็อาจจะบวกด้วยทะเลาะวิวาทด้วยค่ะ
อืมท
เพราะว่าในคลิป ในคลิปมันก็คือมีหนูสวนเขาด้วย
ทั้ง ทั้งพ่อและลูกด้วย
ใช่ค่ะ ดำ เอ่อ แจ้งความทั้งคู่เลยค่ะ เพราะว่า หนึ่งมันเป็นคนละ
อืม
พาร์ต
ครับ
แต่คนละ พาร์ต นี้เชื่อมโยงในความสัมพันธ์เป็นพ่อลูก
ครับ ครับ แล้วความคืบหน้าเป็นยังไง เขาติดต่อมาบ้างไหมครับ?
ติดต่อมาค่ะ เพิ่งติดต่อมาเมื่อเช้านี้เองค่ะ แบบเพื่อที่ให้หนูอะไปหาเขา ไปไกล่เกลี่ยที่ สภ.ช้างเผือก
อืม
ใช่ค่ะ แบบว่าขอแบบมาคุยได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ทางฝั่งเราว่าไง?
ฝั่งเราคือ พ่อ เรา พ่อเราก็ได้รับรู้เรื่อง แม่เราก็ได้รับรู้เรื่องแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ไม่ยอม
ก็ดำเนิน ค คดีให้ถึงที่สุด
ก็ตามกฎหมายเท่านั้นค่ะพี่
ครับ ทางตำรวจหรือว่านี่เขา เขาเรียกเราไปสอบอะไรเพิ่มไหม หรือว่ายัง?
อ๋อมีมี มีไปสอบปากคำเมื่อ เมื่อ เมื่อวานตอน สองทุ่ม ค่ะ
อืม อืม ครับ
ให้การ แล้วก็เอาคลิปอะไรให้เขา
ตอนนี้เราอยากจะให้ตำรวจเขาดำเนินการยังไง แล้วก็เราอยากจะเรียกร้องอะไรบ้างครับ?
คือ <chuckles> หนูก็อยากจะเรียกร้องให้แบบ ผู้ใหญ่ในแบบฝ่ายตำรวจชั้นสูง ๆ อะค่ะ
อืม
ลงมาดูนิดหนึ่งว่าแบบการกระทำแบบนี้ สิ่งที่แบบเกิดขึ้นแบบนี้กับประชาชนน่ะ มัน มันสมควรแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ให้แบบลงมาตรวจสอบนิดหนึ่ง คือเราอะ
อืม
เราบอกแล้วว่าเจตจำนงเราขอเคลียร์แค่ตอนแรก เราเรียกขอแค่ค่าเสียจะ
อืม
ค่าเสียหายแค่ แค่โทรศัพท์ แต่คือวันนั้นเขาไม่ต้องการ
อืม
ไม่สนอะไรเลย ก็วันนี้เราก็อาจจะไม่สนเหมือนกันค่ะพี่
ห่วงไหมครับ เขาเป็นคู่กรณีเป็นตำรวจ
ก็มีห่วงนิดหนึ่ง กลัวจะแบบ กลัวแบบ พี่ก็รู้ หนูก็กลัวว่าแบบมันจะมีเส้นสายอะไรช่วยกันตำรวจช่วยตำรวจ
อืม
อะไรเงี้ย หนูก็กลัวแค่ตรงนี้อย่างเดียวอะค่ะพี่ นอกนั้นก็แบบไม่ได้กลัวอะไร
อืม
แต่ตอนนี้ก็แบบข่าวออก เขาแบบโทรมา หนูก็แบบเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนิดหนึ่งว่าแบบ เออเพราะว่าเขามีการข่มขู่ข่มฆ่าด้วยค่ะ
อืม
ก็กลัวแบบระแวงความปลอดภัย
อืม ตอนนี้เราก็ต้องแอบอยู่
อ๋อใช่
บอกที่อยู่ไม่ได้
ไม่ได้
อืม
ใช่ค่ะพี่ ก็คือ ก็คือต้องไปแบบ ไปอยู่กับ กับเพื่อนที่ไม่ใช่หอเดิม เราก็กลัวความปลอดภัยของเราด้วย
อืม แล้วคิดยังไงที่เขา เขาเป็นถึงตำรวจ แล้วเขาก็มาทำกับเราอย่างเงี้ย
หนูคิดว่าสิ่งที่เขาทำกับหนูน่าจะแบบเกิดจากบันดาลโทสะ อารมณ์ร้อน อุ๊ย อารมณ์ร้อนที่เห็นแบบลูกตัวเองแบบมีรอยบาดแผล แต่ ค เราก็มีรอยบาดแผลนะ ทำไมคุณไม่มองเราบ้าง
อืม
คือเรา คุณไม่ฟังเราเลย เราเข้าใจนะว่าหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่อะพี่
อืม
หนูเข้าใจ แต่คือด้วยความที่คุณเป็นตำรวจ
อืม
คุณควรนิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเพราะว่าหนูก็แบบมีเจตจำนงพูดกับเขาดี ๆ แล้วก็ขอเขาไกล่เกลี่ยแล้ว
ครับ
แต่เขาก็เลือกที่จะใช้กำลังกับหนู
อื แล้วครับตอนนี้ส่วน ส่วนความสัมพันธ์ของเรากับแฟน กับทางครอบครัวแฟนเรานี่จะยังไงต่อครับ
คงไม่ ไม่สานต่อแล้วค่ะ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ก็คือเหมือนแอบคบกับพ่อ เอ๊ย แอบ แอบคบกันมากกว่า เพราะว่าคือเคยคบกันแล้ว แล้วเหมือนแบบพ่อกับแม่เขาไม่โอเคที่เราเป็นเพศทางเลือก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ
อ๋อ ครับ
ม มีกีดกันไม่ให้คบกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเรา แต่เราก็ด้วยความที่แบบเรารัก ชอบพอกัน เราก็แอบคบกันมาเรื่อย
อา
ๆ จนแบบ คบ ๆ เลิก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่จนมาตอนนี้ก็คือน่าจะต่อไม่ติดแล้ว
อืม
ก็คือไม่เอาแล้วจริง ๆคือพอแล้วดีกว่า
อืม ก่อนหน้านี้มี เคย เคยมีเหตุการณ์ที่เราทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือตบ หรือว่ามีปากมีเสียงกันบ่อยไหม หรือว่ายังไง?
เอ่อ มีบ้างค่ะ แต่ก็คือแบบไม่ได้หนักขนาดนี้ อะไรเงี้ย ก็คือมันเป็นตามภาษาแบบแฟนทะเลาะกัน
อืม
แต่คือทุกครั้งที่แบบมีทะเลาะหรือทำร้ายร่างกายกัน
อืม
คือจบกันด้วยดี แล้วมันก็
อืม
ก็เป็นแบบนี้ คือแบบจบกันด้วยดี
อืม
เคลียร์กัน อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมปกติ
อืม
เพราะว่าทุกครั้งที่แบบมีทะเลาะกันน่ะ ก็ส่วนมากก็ไม่ได้แบบรุนแรงอะไรขนาดนี้อะค่ะพี่ คือครั้งนี้แบบมันเกินไปจริง ๆ
อืม